สวัสดีครับ ผม Mai.Narongwit นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FPL WIT ในที่สุดนะครับก็กลับมาได้เกิน หกสิบ คะแนนสักทีนะครับสำหรับ gameweek ยี่สิบสอง นี้ แต่ว่าคะแนนเฉลี่ยเนี่ย ห้าสิบเจ็ด คะแนนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นได้แค่ หกสิบสี่ เนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะการเลือกกัปตันที่ผิดอีกแล้วนะครับ กัปตันซาร่าก็ไม่ได้คะแนนไปอีกตามเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอโปรโมทก่อนนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยได้ไปช่วยเป็นแอดมินของเพจ Fantasy Soccer in Trend นะครับใน Facebook นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปกดติดตามกันได้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแฟนตาซีต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกโดยเฉพาะอยู่นะครับ แล้วก็มีข่าวดีนะครับ เนื่องจากว่ามีลีกใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆได้จอยกันนะครับ โดยเป็นลีก Fantasy Soccer in Trend นะครับ โค้ดตามนี้เลยนะครับ เอฟ เอส ห้า ดับเบิลยู คิว เอ นะครับ เพื่อนๆสามารถใส่โค้ดแล้วก็จอยเข้าไปได้เลย สมัครฟรีนะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือแต่ว่าลีกนี้เนี่ยจะเริ่มนับคะแนนตั้งแต่ gameweek ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะครับ มีรางวัลให้ด้วยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ แชมป์ได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รองแชมป์ สี่พัน อันดับที่สาม สองพัน นะครับ รางวัลพิเศษ อันดับ แปดสิบเจ็ด อีก สองพัน นะครับผม สำหรับใครนะครับที่เพิ่งเริ่มเล่นไม่ทันเพื่อนๆเขานะครับ ก็สามารถมาจอยลีกนี้ได้นะครับ เพราะว่าเริ่มนับคะแนนตั้งแต่ gameweek ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะครับผม ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ Fantasy Soccer in Trend ทาง Facebook นะครับ สำหรับผลของ gameweek ยี่สิบสอง นี้นะครับ คะแนนยอดนิยมก็คือ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ มีหลายคู่มาก แล้วก็ สองศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ก๊อปปี้กันมาเลยนะครับ มีอยู่คู่เดียวนะครับ แมนยูที่ชนะเซาแธมป์ตันถึง เก้าศูนย์ นะครับ ก็เซาแธมป์ตันเนี่ยค่อนข้างจะแย่มากๆเลยนะครับ มีทั้งใบแดงทั้งทำเข้าประตูตัวเองนะครับ อย่างไรก็ตามเราไปดูผลงานในลีกของเรากันก่อนดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับช่อง FPL WIT นะครับ ตอนนี้ก็ สี่ร้อยหกสิบ กว่า Subscribe แล้วนะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาใหม่หรือว่ายังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ช่วยกันกดด้วยนะครับ อยากให้ถึง ห้าร้อย ซับไวๆนะครับผม สำหรับอันดับในลีกของเรานะครับ ก็คุณวันวานนะครับ ยังคงอยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ส่วนคุณไลออนคิงนะครับ มาแรงมากนะครับ ได้ไปถึง หนึ่งร้อยเอ็ด คะแนนขึ้นมาอยู่ที่สองเลยนะครับ ส่วนอันดับสามเป็นคุณนุ่นจตุพลเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคุณวันวาน week นี้เปลี่ยนไปหนึ่งตัวเอาอเล็กซานเดอร์อาร์โนเข้ามาแทนเครสเวลนะครับ ก็ยังไม่ทำอะไรนะครับ week นี้ได้ไป หกสิบเก้า คะแนน เล่นแผน ห้าสามสอง เลยนะครับ กองหลัง ห้า ตัว ก็มีผู้รักษาประตูนะครับ เรโน่โดนใบแดงไปได้ลบหนึ่งนะครับ แต่ว่ามีทั้งวานบิสซาก้าทั้งเฟอร์นันเดสนะครับที่ทำงาน แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่กัปตันซาร่าไป ทำให้ได้คะแนนไม่เยอะ สังเกตตัวสำรองของเขานะครับ แบมฟอร์ด ซาก้า กุนโดกันนะครับ แล้วก็อาเรโอล่านะครับ ทุกตัวนะลงหมดเลยนะครับ โหดมากนะครับ คะแนนรวม หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม อันดับโลกตกมาอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง นะครับผม ก็ยังอยู่ในกลุ่มผู้นำอยู่นะครับ ส่วนคุณไลออนคิงนะครับ มาแรงมากๆนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนน ไม่เปลี่ยนตัวด้วยนะครับ week นี้ก็มีแมนยูถึง สาม ตัว แล้วก็กัปตันบรูโน่เฟอร์นันเดสด้วยนะครับ โอ้โห คะแนนเยอะมากจริงๆนะครับ คะแนนรวมขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อันดับโลกขึ้นไป หกร้อยยี่สิบหก แล้วนะครับ มีเงินเหลืออยู่ในแบงก์อีกถึง สี่จุดแปด ล้านด้วยกันนะครับ อันดับที่สามนะครับ เป็นคุณนุ่นจตุพลนะครับ week นี้ได้ไป แปดสิบแปด คะแนนนะครับ เยอะมากๆ เปลี่ยนเอาซาร่าเข้ามาแทนแมดดิสันนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ซาร่าไม่ได้คะแนนนะครับ แต่แมดดิสันได้คะแนนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามีตัวอื่นอย่างจัสตินนะครับ แล้วก็เฟอร์นันเดส เคเวิร์ดลวินนะครับ อันโตนิโอ ได้คะแนนหมดเลย แล้วก็ซูเซกที่เป็นตัวสำรองก็ได้คะแนนนะครับ คือได้คะแนนทุกตัวเลยนะครับ ยกเว้นซาร่าที่กัปตันนะครับ ทีมนี้โหดมากจริงๆนะครับ กัปตันใครก็ได้ที่ไม่ใช่ซาร่านะครับ จะได้คะแนนเยอะกว่านี้ ก็คะแนนรวม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ อันดับโลก หนึ่งพันเจ็ดสิบ นะครับ มีเงินในแบงก์อีก หกจุดสอง ล้านนะครับ สำหรับผมนะครับ week นี้ก็อันดับ FPL WIT ร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับร่วงมา เจ็ดสิบหก แล้วนะครับ week นี้ก็ได้ไป หกสิบสี่ คะแนน คะแนนรวม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด อันดับโลกตกมาที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน นะนะครับ แผงหลังนะครับ แมคคาที่นะครับ ไม่ได้คะแนน เนื่องจากว่าเสียไปถึง เก้า ประตูนะครับ โดนติดลบไป สี่ คะแนนนะครับ รวมคะแนนลงเล่นกับเซฟไปอีก หก ลูกก็กลายเป็น ศูนย์ คะแนนพอดีนะครับ ส่วนซูฟาวนะครับ ก็มีโอกาสเติมเกมรุกสวยๆหลายครั้งนะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปให้ให้เพื่อนได้สวยนะครับ แต่ว่ายิงเพื่อนยิงไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่มีคะแนนในนัดนี้นะครับ ส่วนแคนเซโลกับสโตนส์นะครับ ก็ได้ลงนะครับ ตอนแรกที่ดูเนี่ยก็มองหาอยู่ว่า เอ๊ะ สโตนหายไปไหนนะครับ หรือว่าแคนเซโลหายไปไหน เพราะว่าไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะครับ ก็เพราะว่าเห็นมีลาพ็อกซ์ลงมาด้วยนะครับ ปรากฏว่าได้ลงกันครบเลยนะครับ แคนเซโลเนี่ยได้ไปเล่นกองกลางแทนนะครับ ถือว่านัดนี้ก็ได้ clean sheet ไปอีกนัดหนึ่งแบบสบายๆนะครับ สองตัวนี้ แผงกองกลางนะครับ ก็ทำแต้มกันเกือบหมดนะครับ ยกเว้นซอนกับซาร่านะครับ ซอนนัดนี้ก็เรียกได้ว่าหายไปอีกนัดหนึ่งนะครับ ไม่เพื่อนส่งบอลให้ไม่ได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะหายไปจากเกมเลยทีเดียว ส่วนกรีลิชนะครับ ก็มาฟอร์มแอสซิสต์อีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่ค่อยยิงนะครับ จ่ายอย่างเดียวนะครับ ส่วนบรูโน่นะครับ ก็ยิงจุดโทษไปลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็แอสซิสต์ให้เพื่อนได้อีกสองลูกนะครับ โบนัสไปอีกสามก็ได้ไปถึงสิบเจ็ดคะแนนเต็มๆเลยนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าแมนยูจะยิงได้ถึงเก้าประตูในนัดนี้นะครับ สุดยอดมากๆ ส่วนซาร่านะครับ มีโอกาสตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยก็มีโอกาสหลุดขึ้นไปยิงนะครับ แต่ยิงออกไปเองนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสเยอะเท่าไหร่นะครับ รูปเกมลิเวอร์พูลก็ดูยังไม่ค่อยโหดเหมือนเดิมนะครับ ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่เลย ส่วนกุนโดกันนะครับ ก็ยังโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ เติมเกมเยอะนะครับ แล้วก็ปาดเข้าไปให้เพื่อนสเตอร์ลิงนะครับ tap in เข้าไปง่ายๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่ซื้อมานะครับ ส่วนกองหน้าทั้งสองคนก็ยังทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ไม่ยิงนะครับ ได้แอสซิสต์กันนะครับ แบมฟอร์ดก็ได้ไปหนึ่งแอสซิสต์นะครับ ส่วนอันโตนิโอนะครับสองแอสซิสต์นะครับในนัดนี้ โอกาสยิงเขาก็เยอะนะครับ แต่ว่านัดนี้เขาก็จ่ายให้ลินการ์ดนะครับที่โดดเด่นมากนะครับ ยิงไปสองลูกเลยทีเดียว ส่วนแฮร์รี่เคนก็ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีข่าวว่านัดหน้าที่เจอเวสต์บรอมก็ไม่น่าจะได้ลงด้วยนะครับ ส่วนมิเชลที่ซื้อเข้ามานะครับ ก็ไม่ได้ลงเลยนะครับ ส่วนอาริออสกี้ก็ได้ไปแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับ ตัวสำรองก็ดูน่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู Top Transfer In ใน gameweek นี้กันก่อนนะครับ คนแรกนะครับวานบิซาก้านะครับ ราคา ห้าจุดห้า ล้านนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะครับ ทำไปถึง สิบเจ็ด คะแนนในนัดล่าสุดนะครับ คนก็ซื้อเข้ามาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็น สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ด้วยโปรแกรมของเขาแล้วเนี่ยก็น่าซื้อมากนะครับ เนื่องจากเจอทั้ง เอเวอร์ตัน เวสต์บรอม แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับ คาดว่าน่าจะเก็บได้อย่างน้อย สอง clean sheet นะครับสำหรับ สาม นัดนี้ และด้วยวันบิซาก้าเนี่ยได้ลงเป็นตัวจริงค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับลุคชอทางฝั่งซ้ายนะครับ ที่ยังมีสลับกับเทเลสอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นในราคาที่แพงกว่าก็คือ ห้าจุดห้า ล้านเนี่ยก็ถ้าใครมีตังค์เหลือๆในช่วงนี้ก็น่าจะคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่นะครับ ส่วนอันดับสองนะครับ อันโตนิโอที่มีคนซื้อเข้ามาเยอะมากเป็นอันดับสอง ราคาขึ้นไป หกจุดเจ็ด ล้านแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ด้วยโปรแกรมที่จะเจอทั้งฟูลแลมแล้วก็เชฟยูต่อกันเลยนะครับ ก็ทำให้คนเนี่ยพยายามซื้อเข้ามานะครับ เพราะว่าเขาก็ทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไม่ blank เลยนะครับ รู้สึกจะตั้งแต่กลับมาเริ่มเล่นเต็มเวลาน่าจะ blank ไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ส่วนคนที่สามนะครับเจสซี่ลินการ์ดนะครับเพิ่งย้ายมาแล้วก็ลงเล่นเป็นนัดแรกนะครับ ยิงไปถึง สอง ลูกได้ไป สิบห้า คะแนนนะครับ คนก็แห่กันซื้อเยอะพอสมควรนะครับ ขึ้นไป หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ด้วยโปรแกรมอย่างที่บอกนะครับ เจอฟูลแลมกับเชฟยู แล้วก็เล่นเข้าขาได้ดีกับอันโตนิโอด้วยนะครับ ทำให้ก็น่าเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับ ด้วยราคาแค่ หก ล้านเท่านั้นเองนะครับ ส่วน Transfer Out นะครับ มากที่สุดก็คือเบนเนเรกนะครับ ก็ไปเยือน Theater of Dream นะครับ ก็เป็นฝันร้ายของเขาเลยนะครับในนัดนี้ เพราะว่า ทั้งเสีย เก้า ประตูนะครับ ทำเข้าประตูตัวเอง แล้วก็ยังโดนใบแดงไล่ออกไปอีกนะครับ คะแนนที่เขาได้เนี่ยเป็นลบเจ็ดคะแนนนะครับ มีคน triple captain เขาด้วยนะครับ <laughs> น่าจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับในโลก ไม่รู้ว่ากล้ามาจากไหนนะครับ ก็ น่าจะเป็นคะแนนติดลบเยอะที่สุด เป็นสถิติของแฟนตาซีเลยก็ว่าได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยได้ทำการอุทธรณ์ใบแดงของเขานะครับ ทำให้ใบแดงของเขาถูกยกเลิกไปไม่ต้องโดนแบนนะครับ และด้วยโปรแกรมที่ดีนะครับ เจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็วูฟแล้วก็ยังมี double gameweek รออยู่นะครับ เชลซีกับลีดส์ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครยังมีเขาอยู่เนี่ยผมคิดว่ายังไม่ต้องขายเลยนะครับตัวนี้ เขาก็เป็นผู้เล่นที่ดีคนหนึ่งเลยนะครับ อันดับที่สองนะครับแฮร์รี่เคนนะครับ ก็ด้วยข่าวที่ว่าเขาจะไม่ได้ลงเจอ กับเวสต์บรอมนะครับ หลายๆคนที่รอจะกัปตันเขาในนัดนี้นะครับ ก็น่าจะทนไม่ไหวแล้วนะครับ ต้องขายออกไปนะครับ เพราะว่านัดต่อไปก็จะเจอแมนซิตี้อีกนะครับ เลยไม่น่าถือเท่าไหร่นะครับ และด้วยว่า มีการประกาศ double gameweek มาเพิ่มอีกนะครับ gameweek ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ ยี่สิบหก อาจจะมีเพิ่มอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขายเคนออกไปเนี่ยก็จะได้เงินเยอะเลยนะครับ เอาไปซื้อพวกนักเตะที่จะมีเบิ้ลได้มากมายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจที่จะมีคนขายกันเยอะนะครับสำหรับแฮร์รี่เคน ส่วนคนสุดท้ายนะครับเบนชิเวลนะครับ หลังจากที่ทูเคิลเข้ามาคุมเชลซีเนี่ยเขาก็ได้ตกไปเป็นตัวสำรองเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ทูเคิลได้เลือกใช้อลองโซนะครับ แล้วก็อัสปิลิโกต้าด้วยนะครับ และอลองโซเนี่ยดันโชว์ฟอร์มเก่งนะครับทำประตูอย่างเหนือชั้นไปได้ด้วยนะครับใน สอง นัดก่อน แล้วก็ สาม นัดหลังนี้ก็เชลซีเก็บ clean sheet ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งตัวจริงของชิเวลก็น่าเป็นห่วงมากนะครับ ด้วยราคา หก ล้านเนี่ย ผมก็คิดว่าสมควรจะขายออกแล้วนะครับ เนื่องจาก fixture ของเชลซีเนี่ยดูดีมากนะครับ มีทั้งเชฟยู นิวคาสเซิล แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าจะขายออกแล้วอยากได้เชลซีเหมือนเดิมเนี่ย ถ้าใครมีเงินเหลือผมว่าก็ไปถืออลองโซได้นะครับ หรือถ้าใครงบน้อยนะครับ ก็downgrade ไปเป็นรูดิเกอร์รูดิเกอร์ได้นะครับ ราคาแค่ สี่จุดห้า ล้านเท่านั้นเอง แล้วก็น่าจะได้เป็นตัวจริงตลอดด้วยนะครับ สำหรับ double gameweek ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่ประกาศมานะครับ ก็จะมีทีมที่น่าสนใจอย่างเบอร์ลี่นะครับ fixture ดีโดยตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปนะครับ ก็น่าเล่นเกมรับอยู่นะครับเบอร์ลี่ ส่วนเอเวอร์ตันเนี่ย fixture ยากมากนะครับ แต่ก็แต่ก็มีเบิ้ลใน gameweek ยี่สิบสี่ นะครับ มีฟูลแลมกับแมนซิตี้นะครับ ส่วนฟูลแลมเนี่ยก็ fixture ดีนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะไม่ได้อยากได้ตัวฟูลแลมถือไปยาวๆเท่าไหร่นะครับ ส่วนลีดส์เนี่ยก็มีเบิ้ลใน gameweek ยี่สิบห้า นะครับ ไปเยือนวูฟแล้วก็เล่นในบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่ ส่วนแมนซิตี้นะครับ fixture หลังจากลิเวอร์พูลก็มีได้เล่นในบ้านเจอกับสเปอร์นะครับ แล้วก็ไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับใน gameweek ยี่สิบสี่ ก็ถือเป็น double ที่โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับได้เบิ้ลใน gameweek ยี่สิบห้า นะครับ ได้ในบ้านเจอกับเชลซีแล้วก็ไปเยือนลีดส์ก็ fixture ไม่ได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้น transfer plan ของผมนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนเอาแฮร์รี่เคนออกนะครับ ก็คิดว่าจะเอาเคลวิตเลวินเข้ามานะครับ เนื่องจากว่ามี double รออยู่นะครับ ส่วนแมคคาที่นะครับก็น่าจะต้องเอาออกไปเพื่อเอานิกโพปมาแทนนะครับ เนื่องจาก fixture ของเบอร์ลี่เนี่ยค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ โพปก็เป็นโกที่ดีด้วยนะครับ น่าจะได้ clean sheet แล้วก็ได้คะแนนเซฟอีกเยอะเลยนะครับ ส่วน week ต่อต่อไปนะครับ อาจจะเปลี่ยนเอาอลองโซเข้ามาสักทีนะครับ เพราะว่าถ้าเขาได้ลงตัวจริงตลอดผมก็ชอบนะครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยค่อนข้างยิงประตูเป็นนะครับ แล้วก็ชอบได้คะแนนเยอะอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่อาจจะเข้ามาแทนมิเชลนะครับ แล้วก็ อันดับที่สี่นะครับ อาจจะเอาอาริออสกี้ออก แล้วก็เอาโลตันของเบอร์ลี่เข้ามาเพื่อ double แทนนะครับ แต่เนื่องจากว่าลีดส์เนี่ยก็มี double อยู่ด้วยนะครับใน gameweek ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นก็อาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ เรามาดูทีมผมสำหรับ gameweek ยี่สิบสอง กันเลยนะครับ ก็ยังคงเป็นแผน สาม ห้า สอง อยู่นะครับ โดยถ้าเปลี่ยนตัวเอานิกโพปเข้ามานะครับ ก็จะได้ลงลงเล่นในบ้านเจอกับไบรตันนะครับ ก็หวัง clean sheet ได้อีกนัดหนึ่งนะครับ ส่วนแผงหลังนะครับเป็นซูฟาวนะครับที่ไปเยือนฟูลแลมนะครับ ซูฟาวก็เล่นได้ดีมาตลอดถึงแม้จะไม่ค่อยมีคะแนนนะครับ แต่ก็ยังบุกได้เยอะอย่างต่อเนื่องนะครับ นัดนี้ไปเยือนฟูลแลมก็หวังว่าจะได้คะแนนบ้างนะครับ ส่วนแมนซิตี้นะครับก็ drop สโตนนะครับเหลือแคนเซโลตัวเดียวนะครับ เนื่องจากว่าไปเยือนลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่เกมง่ายนะครับ แล้วก็แคนเซโลเนี่ยจะมีโอกาสได้ลุ้นจาก Attack Return มากกว่านะครับ ก็เลยเอาลงมาไว้ก่อน ส่วนอาริออสกี้นะครับมีโปรแกรมง่ายได้เล่นในบ้านเจอกับคริสตัลพาเลสนะครับ ก็เลยเอาลงมาเป็นตัวจริงแทนนะครับ กองกลาง ห้า ตัวเหมือนเดิมนะครับ ซอนฮิมินนะครับ ได้เล่นในบ้านเจอกับเวสต์บอมนะครับ แต่เนื่องจากสเปอร์เนี่ยฟอร์มช่วงหลังๆเกมรุกไม่ค่อยดีเลยนะครับ ก็เลยค่อนข้างน่าเป็นห่วง แต่ก็คิดว่าเกมนี้อาจจะกลับมาได้ก็ได้นะครับสำหรับสเปอร์ ส่วนกรีลิชนะครับได้เล่นในบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับนัดนี้น่าจะสู้กันสนุกนะครับ เนื่องจากว่าฟอร์มดีกันทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่า ส่วนบรูโน่นะครับ เล่นในบ้านเจอกับเอเวอร์ตันนะครับ ที่ก็เกมรุกก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ช่วงหลังอาจจะเพิ่งมาเริ่มยิงได้นะครับ หลังจากแคลเวิร์ตเลวินหายกลับมานะครับ แต่กองหลังนี่ก็ยังเสียประตูอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเฟอร์นันเดสก็มีโอกาสทำคะแนนได้อีกนะครับ ส่วนซาร่านะครับ กับกุนโดกันก็เจอกันเองนะครับ โดยลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านนะครับ ก็ซาร่าอาจจะมีข้อได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าฟอร์มในบ้านก็น่าจะดีกว่า แต่ว่าซิตี้นะครับก็ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสองทีมนี้เจอกันก็น่าจะต้องหลีกเลี่ยงกันเอากัปตันทีมนะครับ เนื่องจากว่าเราก็ไม่รู้ว่าเกมจะออกมาเป็นยังไง อาจจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ กันอีกก็ได้นะครับ ช่วงนี้ทีมใหญ่เจอกันทีไรเสมอ ศูนย์ศูนย์ ทุกทีนะครับ ส่วนกองหน้าสองคนก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบมฟอร์ดที่โปรแกรมดีเลยนะครับ เล่นในบ้านเจอคริสตัลพาเลสก็หวังว่าจะทำคะแนนได้อีกนะครับ อันโตนิโอนะครับ โปรแกรมดีมากๆนะครับ ไปเยือนฟูลแลมนะครับ ซึ่งเกมรับก็ไม่ได้ดีมากเหมือนเมื่อเมื่อช่วงหลังๆที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยฟอร์มดีมากๆเลย โดยเฉพาะมีลินการ์ดเข้ามาช่วยทำประตูนะครับ ทำให้เวสต์แฮมก็ยิงประตูได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ดีไม่แน่ใจว่าจะดีพอเป็นกัปตันเลยหรือเปล่านะครับ เนื่องจากว่านัดนี้ก็เลือกกัปตันยากอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆคิดว่าจะกัปตันอันโตนิโอ ลองกัปตันบรูโน่เฟอร์นันเดสดีไหมนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆแนะนำกัปตันใครก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ส่วนโดมินิกคาเวเลวินนะครับที่ซื้อมาก็อาจจะเอาเป็นตัวสำรองไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าเจอกับแมนยูที่เกมรับก็ค่อนข้างดีนะครับในช่วงนี้ กัปตันอาจจะไม่ตรงกับโผที่เตรียมไว้สักเท่าไหร่เนื่องจากว่าต้องปรับไปตามฟอร์มนะครับ สเปอร์ฟอร์มยังไม่ค่อยดีมาก แต่นัดนี้ซอนอาจจะกลับมายิงตุ้มตามก็ได้นะครับ ผมอาจจะเลือกกัปตันผิดอีกก็ได้นะครับ สำหรับคอมเมนต์จากคราวที่แล้วนะครับ ก็กัปตันเลือกยากอีกแล้วนะครับ เพราะไม่รู้ว่าใครจะได้ลงตัวจริง เพื่อนๆกัปตันใครกันบ้างนะครับ มีคุณจตุพลนะครับ บอกว่าโมซาร่ามาแน่นอนมากครับ week นี้ <laughs> ผมว่าตอนแรกก็กลัวจะสำรองนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็เลือกกัปตันไปนะครับ คุณซันก้าซันก้านะครับ week ยี่สิบสองกัปตันซาร่าต่อเลยดีไหมนะครับ ผมก็เอาเลยครับ ผมก็จะกัปตันซาร่าเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเลือกเหมือนผมก็ได้สองคะแนนเหมือนกันนะครับ คุณซันก้าซันก้าก็ช่วยแชร์คลิปให้ตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคุณ FPL คาเลโตนะครับ แอดเบนก็กัปตันซาร่าเช่นกันนะครับ ไวส์กัปตันคันเซโลนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ คันเซโลได้คะแนนเยอะกว่า คุณสันก้าสันก้า week ยี่สิบเอ็ด ได้ไปถึง เก้าสิบเจ็ด แต้มนะครับ เยอะมากๆนะครับ week week ยี่สิบสอง ก็จะพักซอนนะครับ เป็นสำรองเพราะคิดว่าไม่น่ายิงเชลซีได้ แล้วก็ไม่ยิงจริงๆด้วยนะครับ แล้วเขาบอกว่าจะใส่มาเน่ไปนะครับ แต่ว่าสุดท้ายมาเน่ก็เจ็บนะครับ ก็เลยไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับ ทีมคุณสังกาสันกา คุณยูเทอร์นะครับ ถามว่าโปรแกรมชื่ออะไรนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึงโปรแกรมอะไรนะครับ ถ้า ฟังอยู่นะครับ ก็รบกวนมาคอมเมนต์ทีนะครับ คุณซื้อฟ็อกนะครับ บอกว่าแซงผมไปแล้วนะครับ week นี้แต่ว่า ผมยังมีชิปเหลืออยู่มากกว่าเขาอยู่หนึ่งอันนะครับบอกว่าการแข่งขันของเราปีนี้สนุกแน่นะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกว่ามินามิโนะนะครับไปเซาท์แฮมป์ตันแล้วนะครับทำให้ซาร่าเนี่ยน่าจะเป็น choice ตัวเลือกที่ดีน่าจะได้ลงนะครับ ผมก็จัดกัปตันไปเรียบร้อยนะครับสี่คะแนนนะครับ คุณสุทัศน์นะครับ บอกว่ากลัวซาร่าสำรองเหมือนกันนะครับ week ที่ผ่านมาเลือกกัปตันกุนโดกันไม่ทำแต้มเลย ทีแรกเลือกซาร่าก็โหเสียดายมากนะครับ มาเปลี่ยนตอนก่อนแข่งนะครับ ส่วนคะแนนรวมของผมตอนนี้ หนึ่งสองเจ็ดสี่ เท่ากันเลยครับ คะแนนเท่ากับผมเลยนะครับชะตากรรมเดียวกันด้วยนะครับ ลองกัปตันซาร่าใน week ที่ซาร่าทำงานนะครับ แล้ว week นี้จัดกัปตันซาร่าไป ลองกัปตันก็ทำงานนะครับ มามา loop เดิมอีกแล้วนะครับ ลองกัปตันได้คะแนนเยอะอีกแล้ว คุณปินปินนะครับบอกกัปตันสเตอร์ลิงอีกแล้วนะครับ ยังโชคดีที่มีหนึ่งลูกมาฝากนะครับ โปรแกรม Double Gameweek ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ออกมาแล้วนะครับ ได้ปรับทัพกันสนุกแน่นะครับ ก็เยี่ยมเลยนะครับ คุณปินปินก็ฟอร์มดีต่อเนื่องเลือกกัปตันถูกตลอดนะครับ เดี๋ยวรอต้องรอประกาศเอ Gameweek Double ยี่สิบหก อีกนะครับ นอกจาก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็ยังมี ยี่สิบหก รออยู่อีกนะครับ รับรองสนุกแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับ Gameweek ยี่สิบสาม นะครับ ก็ deadline วันเสาร์ตอน หกโมงเย็นนะครับ ก็เป็น deadline ปกติของเรานะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้คะแนนกันเยอะๆกันอีกนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับไปติดตาม เอ่อ Facebook Page ได้นะครับ แล้วก็จอยลีกกันได้นะครับสำหรับ ลีกใหม่ของเรานะครับ Soccer in Trend นะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าใครเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ช่วยกันกด Subscribe กันด้วยนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึง ห้าร้อย Subscribe แล้วนะครับ สำหรับวีคนี้เพื่อนๆกัปตันใครนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ